สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ สภาพตอนนี้ก็คือเพิ่งตื่นนะคะ เพิ่งตื่นแต่อาบน้ำแล้วๆ เมื่อคืนประมาณ 4 ทุ่มเพิ่นทักลงว่า แต่งหน้ารอเลยนะคะ ว่าสิได้ขึ้นแสดงนะคะ ขึ้นซ้อมโชว์จั่งซี้ บัดนี้ นี่ก็แต่งค่ะ บัดนี้สักพักครูก็เอิ้นไปเอาชุดนะคะ แล้วก็ไปเฮ็ดนู่นนั่นนี่หลายอย่างนะคะ บัดนี้พอตี 4 ก็นอนบ่หลับ ก็ท่าพ่อเพิ่นเอิ้นนะคะ ก็บ่ได้นอน พอจะตี 5 ครึ่งกว่าๆ ครูทักมาว่า ให้นัดมา 1 ทุ่ม เอ้ย ให้มา 7 โมงเช้า ก็เลยได้นอนประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมง ตาก็สิแบบเยิ้มๆ แน่นะคะ อาจสิมีวิงเวียน เพราะว่านอนบ่เต็มอิ่มเต็มที่นะคะ ตอนนี้ตามไม่ไหวแล้ว ย่างมาตั้งแต่โดมนะคะ แล้วก็แบกบอดี้สูทมาด้วย เดี๋ยวสิพาเบิ่งเวทีนะคะพี่น้อง นี่เป็นเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องคะ ฤดูกาลนี้สวยมากเลย เพิ่นว่า เจอกัน 7 โมงเช้า อีหล่าก็ย้านอีหล่าตื่นมาแล้วเครื่องสำอางเปื้อนหน้าเนาะ ก็เลยลบออกซ้ำซะ นี่นะคะ ลังมาแล้ว นี่นะคะ กำลังตั้งเวที ตั้งอุปกรณ์นะคะ ดูข้างบน พี่น้องว่าคอนเซปต์ปีนี้เป็นคอนเซปต์อีหยังคะ ซอฟต์พาวเวอร์บ่ 24 นะคะ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สนามกีฬาบ้านแพงนะคะ ตำบลแพง คนเป็นตาหลายแท้มื้อนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูหลังฮ้านนะคะ โอ้ย เจ็บคิง วิ่งนะคะ ตอนนี้วิ่ง วิ่งแบบแฮงเลย นี่นะคะ เป็นลังที่พ่อโจเพิ่นแจกนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เบอร์ 10 นะคะ ไหนละเบอร์ 10 เบอร์ 10 มันอยู่ไสล่ะ คือบ่เห็นละเบอร์ 10 15 หรือเขาบ่ทันเอาลงบ่ ยังไม่เจอเลยอ่ะ อุ้ย ปภาดานี่เด้ นี่ไงลังปภาดา เดี๋ยวขออนุญาตแขวนผ้าแขวนแพรก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ โอ้ย สวัสดีค่ะพ่อตุ้ย สวัสดีค่ะ นี่ ฮะ กลับมาแล้ว กลับมาวง ฮะ เนาะ <laughs> โอเคค่ะ พ่อ ขออนุญาตห้อยก่อนคราวหนึ่งนะคะ เอาบอดี้สูทมาไว้ก่อน เดี๋ยวไปหาลังของเจ้าของก่อนนะคะ คือบ่เห็นลังของเจ้าของอ่ะ ทำไมมันเป็น ไม่ใช่ของนี่ เสร็จละเบอร์ 10 คือบ่เห็นลังของเจ้าของ สันวะ ลังเบอร์ 10 สวัสดีค่ะ คือบ่เห็นลังเบอร์ 10 หั่น เขาเอาลังลงบ่เบิดบ่ คะ มีใครเอาลังไปผิดไหมอะ ไม่เจอเลย เอามาค่ะ เบอร์ 10 ค่ะ รุนแรงแท้ พี่กอบเพิ่นอ่อนให้ยัง ตะขอ
ฮะ
ตะขอ
ของพี่เห็นแล้ว
เอาบ่ เอาลังหนูเสีย ไม่เห็นลังเจ้าของ เอา สลัดไปยัง เสียเสร็จหมด สลัดเสียเสร็จแล้วค่ะ ขูดแป้งน้ำมันในนั้น เสียลังเบอร์ 10 อุ้ย น้องไม่เจอลังอ่ะ
ยกขึ้นหน่อย
คือเห็นแต่หยกปภาดาอันนี้ฮั่น
2 บาท 2 บาท 3 บาทก็เอาเนาะ
สวัสดีค่ะ ลังไม่เจอ ไม่เจอลังอ่ะ
เจอไหม
ไม่เจอ ใส่ค่ะ
เบอร์อะไร
เบอร์ 10
เบอร์ 10
10 เบอร์ 01 ตัวนั้น
หนึ่ง
เบอร์ 11
ใช่มีคนยกไปไว้ให้แล้วเหรอ
ไม่อยู่ล็อกหนูไม่มีเลยเด้
ที่นู่นล่ะ
ฮะ
ที่นู่นล่ะ
ที่ไหน
ที่โดม
ไม่หนูยกขึ้นรถแล้ว
ของคนอื่นหรือเปล่า
ไม่ หนูดูลังอยู่
แล้วมึงยกทำไมของหนู
อย่างผู้ใดคือสิมาเหยียบฝาลังกูคัก
เอาลังเสียโอ้ถ้าพูดกับมี่นะข้างหลังข้างหลัง 10เบอร์ 10ไปใส่เนาะเบอร์ 10ไปใส่เนาะอยู่ฝั่งไหนเหรอโบเมน24 10เอ้าลังไม่ใส่เพราะลังไม่ทิมใส่สวัสดีค่ะ
แม่จะพ่อมานาไหว
สวัสดีค่ะแนมหาลังได้พ่อ
ค่ะนาถึงแม่จะ3 ทุ่ม
สำหรับพี่ก๊อฟล่าสุด
ประมาณหมดแล้ว
ลังหายอ่ะ
เอาสู่ว่าสิเสียร่างแหม
อีหลีน้องก็ยกขึ้นมาน้ำกันอยู่
ทันเบอร์เนี่ย
หายน้องกระหม่องในวันนี้
อย่างนี้เอาใส่ระบบฟ้าผมนกพกไรนี่
โอ้โอ้โอ้พอเสีย
เก่งกับแม่
เห็นแต่ล่างหน่อย เป็นอย่างสี่หันมันสามารถเปิดเบื้องได้บ่นี่
จะไปซีจะกินกับฉับจะไปซีไป
ไม่ใช่หยก
สวัสดีค่ะ
ห่วยมีตารางของข้าเจ้า14 15เอาล่าสุด นี่นะโอ๊ยเดี๋ยวจังในการขออนุญาตขอตัวไปหาร่างก่อนเด้อค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปตามหารังตัวเองนะคะ หาไม่เจอสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพบพอกันคลิปนะคะ เพราะว่าได้หารังพอเด้อ